เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่าครับ ก็ มาที่ปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่สาม เรื่องโมล นะครับ อ่ะ ก็มาเกริ่นนำกันก่อน การบอกปริมาณสิ่งของในชีวิตประจำวันเนี่ย อ่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็อาจจะบอกเป็นหน่วยมวลนะครับ อ่า ก็อย่างเช่นกรัมกิโลกรัม อย่างเช่น เรามีน้ำตาล น้ำตาลทรายใช่ไหมครับ อ่า เขาก็บอกเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมอย่างนี้ ก็เป็นการบอกปริมาณอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ เรื่องปริมาณสาร เราจะเรียนรู้สองเรื่องก็คือ การบอกปริมาณของสารนะครับ ก็เรื่องบทก่อนหน้านี้จะเป็นมวลอะตอมมวลโมเลกุล ก็เป็นการบอก บอกมวลนะครับ ของสาร ก็คือจะบอกในรูปแบบของน้ำหนัก อ่า เป็นหน่วยมวล ทีนี้อันนี้เป็นหน่วยมวล หรือว่าอาจจะบอกในหน่วยปริมาตรก็ได้ อย่างเช่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เมตร อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็ ทีนี้ อันนี้คือบอกเป็นมวล บอกเป็นปริมาตร บางทีเราอาจจะบอกเป็นจำนวนชิ้น ก็อย่างเช่นถ้าสมมติสิ่งของมีจำนวนมาก อาจบอกเป็นหน่วย หน่วยโหลนะครับ มีปากกาหนึ่งโหลอย่างนี้ ก็คือเรารู้ว่าหนึ่งโหลเนี่ย มีจำนวนปากกาเนี่ยสิบสองชิ้นนะครับ บอกเป็นมวล บอกเป็นปริมาตร บอกเป็นจำนวนชิ้น หรือว่ากุลุส กุลุสเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิ้นนะครับ ก็เห็นว่าการบอกปริมาณเนี่ยมีได้หลากหลาย ทีนี้ การบอกปริมาณสารเคมีนะครับ ก็เช่นเดียวกัน การบอกปริมาณสารเคมีเนี่ย ก็อาจจะบอกเป็นหน่วยมวล หน่วยปริมาตร หรือว่าหน่วยแสดงจำนวนอนุภาคของสารนะครับ ก็คือบอกว่ามีกี่ชิ้น ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าอันนี้ เนื่องจากอ่าเราละตรงนี้ไปก่อนนะครับ เรื่องมวลกับปริมาตร เรามาดูกันที่ตัวหน่วยแสดงจำนวนอนุภาคของสาร คือเนื่องจากสารประกอบอ่ะ มันประกอบด้วยอนุภาคที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีจำนวนมาก อย่างเช่น อย่างเช่นน้ำตาลทรายหนึ่งเกล็ดนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัมเนี่ย มีอนุภาคของโมเลกุลน้ำตาลทรายครับ อนุภาคในที่นี้ก็คือ โมเลกุลของน้ำตาลทราย มีโมเลกุลของน้ำตาลทรายเนี่ยหนึ่งคูณสิบกำลังสิบเจ็ดอนุภาคนะครับ สิบเจ็ดอนุภาคนี่แบบล้านล้านล้าน หรือน้ำหนึ่งกรัมนะครับ น้ำแค่หนึ่งกรัม มี สามจุดสาม คูณสิบกำลังยี่สิบสอง อนุภาค อันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลของน้ำนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยแค่น้ำตาลทรายหนึ่งเกล็ดหรือว่าน้ำหนึ่งกรัม จำนวนอนุภาคนะครับจำนวนโมเลกุลของสารเนี่ยมันเยอะมหาศาลมากๆเพราะว่าไอตัวสารประกอบเนี่ยอนุภาคมันมีขนาดเล็ก นี่ ทีนี้การที่จะเราจะมาบอกว่า อ่าเราจะบอกปริมาณของสารโดยบอกจำนวนอนุภาคเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ ดูลำบากครับเพราะว่าเลขมันเยอะ เนาะเลขมันเยอะเกินไป เขาก็เลยอยากทำให้มันดูง่ายขึ้นให้เลขมันน้อยลงเวลาเขียนจะได้แบบไม่ต้องพิมพ์สิบยกกำลังสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้เลขมันดูเยอะมาก ก็เลยจะเป็น นักเคมีครับก็เลยกำหนดหน่วยขึ้นมาใหม่ เขาให้หน่วยแสดงจำนวนอนุภาคของสารนะครับเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งก็คือกำหนดหน่วยขึ้นมาใช้แทนก็อารมณ์โหลครับแต่โหลเนี่ย โหลมันแทนสิบสองชิ้นถูกไหมครับ ทีนี้หน่วยใหม่ที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยเขากำหนดมาเพื่อใช้แทนอนุภาคจำนวนมาก เขาให้ชื่อกับมันว่าโมล นะครับโมล หมายถึงปริมาณสารนะครับที่มีจำนวนอนุภาคเท่ากับจำนวนอะตอมของคาร์บอนสิบสอง ที่มีมวลสิบสองกรัม อ่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าจำนวนอะตอมของคาร์บอนสิบสอง ที่มีมวลสิบสองกรัมเนี่ยก็คือเราหยิบหยิบถ่านมานะครับหยิบถ่านมา หนักสิบสองกรัมถูกไหมหยิบคาร์บอนสิบสองมาสิบสองกรัม เราก็ดูว่ามันมีคาร์บอนสิบสองอยู่กี่อะตอม อ่าจำนวนอนุภาคเท่ากันเนี่ย อ่าก็จะเป็นปริมาณนะครับเป็นปริมาณหนึ่งคล้ายๆโหลครับแต่นี้เป็นโมลนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันว่า ไอตัวเนี้ยมันมีอนุภาคทั้งหมดกี่ชิ้น นะครับ ก็เป็นคำถามในหนังสือก็จะถามว่า คาร์บอนสิบสองนะครับมวลสิบสองกรัมเนี่ย มีจำนวนคาร์บอนในกี่อะตอมมีจำนวนอนุภาคมากหรือน้อยเพียงใดนะครับอ่ะเรามารู้กันดีกว่าว่า มันมีเท่าไหร่ อ่ะ นะครับ ก็วิธีทำ ก่อนอื่นเรารู้ว่าคาร์บอนสิบสองหนึ่งอะตอมเนี่ย นะครับมีมวลเท่ากับเท่าไหร่ครับ คาร์บอนสิบสองหนักไอ ไอมวลนะครับมวลอะตอมเท่ากับ เท่ากับสิบสองเนาะเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะเป็น สิบสองคูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัม ใช่ไหมอ่า อันนี้จำกันได้เนาะมวลก็คือมวลอะตอมไปคูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ เราก็เลยเขียนได้ว่า คาร์บอนสิบสองหนึ่งอะตอมเนี่ย ต่อ คาร์บอนสิบสองหนึ่งอะตอมจะมีน้ำหนักเท่ากับ สิบสองคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนะครับหนึ่งอะตอมต่อสิบสองคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัม นะครับ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนเนาะหนึ่งอะตอมต่อสิบสองคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัม อัตราส่วนเนี่ย อัตราส่วนนี้ใช้คำนวณหาจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบสอง ที่มีมวล สิบสอง กรัมนะครับ เราใช้อัตราส่วนนี้คำนวณหา คาร์บอน สิบสอง ที่มีมวล สิบสอง กรัมนะครับ อ่ะ เราก็สมมติก่อน สมมุติว่าให้คาร์บอน สิบสอง มวล สิบสอง กรัมเนี่ย มีอนุภาคเท่ากับ A อะตอม ใช่ไหม มีอนุภาคเท่ากับ A อะตอม อ่ะ เราก็เขียน เขียนใหม่ว่า คาร์บอน หนึ่ง อะตอม ต่อ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม ใช่ไหม อันนี้เป็นอัตราส่วนอะตอมต่อกรัม หนึ่งอะตอมต่อเท่านี้กรัม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคาร์บอน A อะตอมต่อคาร์บอน สิบสอง กรัมนะครับ อัตราส่วนสองฝั่งนี้ต้องเท่ากันเนาะ อะตอมจำนวนอะตอมต่อน้ำหนัก ก็เป็นคาร์บอน สิบสอง A อะตอม ต่อคาร์บอน สิบสอง สิบสอง กรัม อ่ะ สิบสอง กรัมไว้ตรงนี้ก็ได้ เนาะ อ่ะ เราก็เลยหาคาร์บอน อ่า เราย้ายข้างเนาะ ได้คาร์บอน สิบสอง A อะตอมเนี่ย เท่ากับคาร์บอน สิบสอง หนึ่งอะตอม คูณกับคาร์บอน สิบสอง สิบสอง กรัม ใช่ครับ ก็คาร์บอน A อะตอมอย่างนี้ ก็เอาคาร์บอน หนึ่งอะตอม นะเอาคาร์บอน สิบสอง เนี่ยย้ายไปข้างไปคูณ แล้วก็หารด้วย หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม อ่ะ คูณ สิบสอง สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม นะ ใช่ไหมครับ ก็หารเลขธรรมดา ผลปรากฏออกมาว่าเราได้ค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม นะครับ อ่ะ ทันกันนะ ก็คือ หนึ่ง อะตอมเนี่ย เรารู้ว่า มันมีน้ำหนักเท่ากับ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม ใช่ไหม ทีนี้เราอยากรู้ว่าคาร์บอน สิบสอง กรัมเนี่ยมีกี่อะตอม เราก็เทียบอัตราส่วน หนึ่ง อะตอมต่อเท่านี้กรัม เท่ากับ A อะตอมต่อ สิบสอง กรัม เราก็ย้ายข้างไปคูณ ได้ออกมาว่าคาร์บอน สิบสอง กรัม คาร์บอน สิบสอง ที่มีมวล สิบสอง กรัมเนี่ย ประกอบด้วยคาร์บอนทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจำนวนอนุภาคครับจำนวนอะตอมของคาร์บอน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ตัวสารหนึ่งโมลเนี่ย สารหนึ่งโมลเนี่ย ก็เลยเป็นปริมาณสารนะครับ เป็นปริมาณสารที่มีจำนวนอนุภาค หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาค อ่ะ ยังจำได้ใช่ไหม เพราะว่า ตอนแรกเขาบอกว่า หน่วยโมลเนี่ย เป็นปริมาณสารที่มีจำนวนอนุภาคเท่ากับ จำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบสอง ที่มีมวล สิบสอง กรัม ซึ่งเราพบว่ามันมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม นะครับ เพราะฉะนั้นตัวสารหนึ่งโมลเนี่ย ก็เลยเป็นปริมาณสารนะครับ ที่มีจำนวนอนุภาค หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคนะครับ โดยตัวเลขนี้เรามีชื่อครับ มีชื่อว่าเลขอะโวกาโด อะโวกาโดนะครับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคนะครับ อ่า มีเลขตัวที่สองให้จำกันนะครับ ตัวแรกก็คือไฮโดรเจนหนักเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ส่วนอะโวกาโดเนี่ย ก็คือหนึ่งโมล เท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาคนะครับ ก็คือหนึ่งโมลเนี่ยเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ชิ้นนั่นเอง อารมณ์โหลครับ แต่เห็นไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยมันมหาศาลมากๆ สิบกำลังยี่สิบสาม เราก็เขียนความสัมพันธ์ได้นะครับ เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า สารหนึ่งโมลเนี่ย ก็จะมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาค เนาะ สารหนึ่งโมลต่อ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาค หนึ่งโมลก็จะมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อนุภาค ถ้าสารสองโมลล่ะ ก็จะเอาสองคูณเข้าไป สาร ศูนย์จุดห้า โมล ก็เอา ศูนย์จุดห้า คูณเข้าไป เนี่ยเห็นไหม ได้ละ ก็อันนี้เราก็บอกบอกปริมาณสารนะครับ เมื่อกี้เรารู้ในหน่วยมวลและน้ำหนักมวลอะตอม อันนี้เรามาดูในหน่วยอนุภาคบ้างนะครับ ทีนี้ ตัวอนุภาคของสารนะครับ อนุภาคของสารเนี่ย อาจเป็นอะตอม อาจเป็นอะตอม อาจเป็นไอออน หรือเป็นโมเลกุลเนี่ย ก็ขึ้นกับประเภทของสาร นะครับ เพราะว่าอนุภาคของสาร คือมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นอนุภาคนะครับ คือสมมุติเราจะบอกจำนวนปากกาก็ได้ ถ้าสมมติปากกาเนี่ยมันมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม แท่งใช่ไหมครับ เออ เราก็รู้ว่าอนุภาคของปากกาเนี่ยมันเป็นแท่งนะครับ เราก็เรียกว่าปากกาหกปากกาทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม แท่งเนี่ยเรียกว่าปากกาหนึ่งโมลนะครับ อนุภาคของสารก็เหมือนกัน มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่มีปริมาณเท่า มีจำนวนอนุภาคนะครับ มีจำนวนเท่ากับ อะไรก็ได้ที่มันมีจำนวนเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ชิ้นเนี่ย เราจะเรียกว่าโมลหมดนะครับ ก็อาจจะเป็นอะตอมไอออนหรือโมเลกุลนะครับ ก็จะขึ้นกับประเภทของสาร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ตารางในหนังสือหน้า สิบสอง นะครับ ตารางที่ สี่จุดสอง อ่ะ ก็จะเห็นว่าตัว copper นะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูแล้วกัน copper นะครับ copper เนี่ยจะเขียนเป็น ชนิดอนุภาคจะเป็นอะตอมนะครับ คริปตอนก็จะเป็นอะตอม นะครับ อันนี้เป็นไฮโดรเจน น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้เขาจะบอกเป็นโมเลกุลนะครับ บอกเป็นโมเลกุล ส่วนโซเดียมคลอไรด์ กับ โพแทสเซียมซัลเฟตนะครับ อันนี้เขาจะบอกเป็นไอออน อ่า อันนี้เราไปเปิดตารางดูได้นะครับ เขาจะบอก ตัว copper เนี่ยจะบอกเป็นอะตอม คริปตอนก็เป็นอะตอม ไฮโดรเจน น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์บอกเป็นโมเลกุล ส่วนโซเดียมคลอไรด์กับโพแทสเซียมซัลเฟตเนี่ย เขาจะบอกเป็นจำนวนไอออนของไอออน ไอออนโซเดียมบวก ไอออนลบของคลอไรด์ ไอออนโพแทสเซียม ไอออนของซัลเฟต เขาจะบอกเป็นจำนวนไอออนต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็คือ มันบอกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรบอกเป็นอะตอม อะไรบอกเป็นโมเลกุล อะไรบอกเป็นไอออน ก็จะเห็นว่านะครับ กรณีเนี่ยที่ถ้าเป็นโลหะหรือแก๊สเฉื่อย นะครับ เป็นโลหะหรือแก๊สเฉื่อย ก็อย่างเช่น copper หรือคริปตอน อนุภาคสารเนี่ยจะหมายถึงอะตอม นะครับอนุภาคสารจะหมายถึงอะตอม แต่ว่าในกรณีสารประกอบโคเวเลนต์นะครับ ก็คือถ้าสมมติ อย่างอย่างโลหะเนี่ยมันไม่ได้เกิดเป็นโมเลกุลถูกไหมครับ มันไม่ได้เกิด มันไม่ได้รวมเป็นโมเลกุล มันจะเป็นอะตอมต่อต่อไปเรื่อยๆ หรือแก๊สเฉื่อยก็จะเป็นอะตอมอยู่เดี่ยวๆ เราก็เลยบอกเป็นอะตอมนะครับ พวกนี้มันอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวๆ ก็เลยบอกเป็นอะตอม ส่วนสารประกอบโคเวเลนต์ก็คือธาตุเนี่ยมันมารวมตัวกันเกิดเป็นโมเลกุล เราก็เลย กรณีสารประกอบโคเวเลนต์จำนวนอนุภาค เราก็เลยหมายถึงตัวโมเลกุล ส่วนสารประกอบไอออนิกนะครับ ส่วนสารประกอบไอออนิก ไอ้ธาตุที่มารวมกันเนี่ยธาตุที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันอยู่ในรูปของไอออน เวลาเราบอก พิมพ์ผิดนะครับ เวลาเราบอกสารประกอบไอออนิกเนี่ย เราก็เลยจะหมายถึงตัวของไอออน นะครับ ก็จะดูว่าประเภทของสารเป็นอะไร โคเวเลนต์เป็นโมเลกุล ไอออนิกก็เป็นไอออน โลหะหรือแก๊สเฉื่อยก็จะเป็นอะตอม แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ก็ไม่ควรจะให้เรามานั่งเดาว่ามันคืออะไร เวลาเขียนครับ ควรบอกประเภทของอนุภาคให้ชัดเจนนะครับ ก็คือบอกไปเลยว่า อันนี้คืออะไร อันนี้เป็น อ่า อันนี้หมายถึงอะตอมนะ อันนี้หมายถึงโมเลกุล อันนี้หมายถึงไอออน นะครับ ก็เวลาเขียนก็สมมติเขียน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล โมเลกุลของอะไร สมมติโมเลกุลของน้ำอย่างนี้ ปุ๊บ เราก็จะรู้แล้ว อ่า ไอ้ตรงนี้เราหมายถึงจำนวนอนุภาคนะจำนวนอนุภาคที่เป็นโมเลกุลนะครับ น้ำทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะเนี่ยแบบนี้ก็ดูชัดเจนดี นะครับ บอกประเภทของสารนะครับ บอกประเภทว่าเป็นโมเลกุล เป็นไอออน เป็นอะตอม แล้วก็บอกจำนวน อ่า อันนี้ก็คือการบอกปริมาณสารนะครับ การบอกปริมาณสารในรูปแบบของจำนวนอนุภาคนะครับ ก็คืออารมณ์โหล อารมณ์กูรุส แต่อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่สำหรับ สารที่มีจำนวนอนุภาคมหาศาล ก็จะเป็นโมลนะครับ เท่ากับ จำนวนโมลเนี่ย เท่ากับจำนวนอะตอมของคาร์บอน สิบสอง น้ำหนัก สิบสอง กรัม ก็คือเท่ากับเลขอะโวกาโดก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าสำหรับบอกอนุภาคสารเนี่ยอาจจะเป็นอะตอม โมเลกุลหรือไอออนก็ได้ ควรเขียนระบุให้ชัดเจนนะครับ จำนะครับเลขนี้ จำนะครับ เลขอะโวกาโด อ่า โอเค ก็จบ หัวข้อ สี่จุดสาม อันแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีความสัมพันธ์อย่างอื่นต่อนะครับ โมลเนี่ยมันเป็นหน่วยอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าหน่วยเนี่ยมันสามารถแปลงไปแปลงมาได้นะครับ มันมีความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยอยู่ อันนี้เราก็รู้จักคำว่าโมลก่อนนะครับ ก็คือหมายถึง หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ